ขอนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล่าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชน ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะก่อนนอน ในค่ำคืนวันนี้ รายการธรรมะก่อนนอนในค่ำคืนวันนี้ อาตมาก็จะได้นำเสนอเรื่อง ยักษ์ถูกหลอก และหวาดสะดุ้งกลัว ต่อบุคคลที่ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เอ่อได้ยินมาว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ทรงเข้าสู่พระปรินิพพานแล้ว ในชนบทแห่งหนึ่งของพระเจ้าโกศล ได้มีบ้านที่มีชื่อว่า ตุถคาม ในชนบทตุถคามนั้นมีคนคนหนึ่งชื่อว่าพุทธทาส ที่ได้ชื่อเช่นนี้ก็เพราะว่า เขาเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอยู่ตลอดชีวิตอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นผู้ต้านทานเป็นที่อาศัยและเป็นที่ยึดเหนี่ยวของข้าพเจ้า ในสมัยนั้นมีชาวชนบทผู้หนึ่ง ท่องเที่ยวไปในที่นั้นๆบรรลุถึงตุถคามนั้นแล้ว พักอาศัยอยู่ในเรือนของพุทธทาสนั้น แต่ยักษ์ตนหนึ่ง ได้เกาะอยู่ในร่างกายของชาวชนบทนั้น เบียดเบียนบีบคั้น ครั้งนั้นในเวลาที่ชาวชนบทเข้าไปยังบ้านของอุบาสกพุทธทาสนั้น ยักษ์ไม่อาจเข้าไปยังบ้านของพุทธทาสนั้นได้ ด้วยอำนาจแห่งคุณ ของพุทธทาสอุบาสกนั้น ปล่อยให้ชาวชนบทนั้นยืนอยู่นอกหมู่บ้านตลอดเจ็ดวัน ยักษ์คอยดูการมาของชาวชนบทนั้น ครั้นแล้ว ชาวชนบทนั้น อยู่ในบ้านนั้นตลอดเจ็ดวันใคร่จะกลับรัฐของตน ในวันที่เจ็ด ออกจากบ้านไปแล้ว ครั้งนั้นยักษ์เห็นเขาออกจากบ้านเช่นนั้น จึงเข้ามาเกาะที่ตัวของชาวชนบทแล้ว ครั้นแล้วชาวชนบทนั้น จึงได้ถามยักษ์นั้นว่า ตลอดเวลาเพียงนั้นท่านไปไหน ยักษ์ก็ตอบว่าท่านผู้เจริญ เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในที่นั้นตามความต้องการของท่าน วันล่วงไปแล้วเจ็ดวัน ครั้งนั้น ชาวชนบทนั้นจึงถามว่า ท่านต้องการอะไรกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะให้อะไร แก่ท่าน ครั้นยักษ์ตอบว่า ข้าพเจ้านั้นได้รับความหิวบีบคั้น ข้าพเจ้าต้องการข้าว เขาจึงพูดว่า เมื่อเป็นดังนั้นทำไมจึงไม่เกาะ ฉัน กำลังอยู่ภายในเรือน เมื่อยักษ์บอกว่าท่านผู้เจริญ ในเรือนนั้นมีอุบาสกคนหนึ่งถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ด้วยเดชะศีลของอุบาสกนั้น ข้าพเจ้าไม่อาจเข้าไปสู่เรือนยืนอยู่ได้ ชาวชนบทนั้นไม่รู้ว่าอะไรชื่อว่าสรณะ จึงถามยักษ์ว่าท่านพูดอะไร อุบาสกนั้นถือเอาเป็นสรณะถือเอาอะไรเป็นสรณะ ยักษ์นั้นจึงพูดว่าอุบาสกนั้นกล่าวว่าข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง แล้วถือเอาเป็นสรณะ ชาวชนบทนั้น ก็ได้ถือเอาพระพุทธเจ้านั่นแหละเป็นสรณะ แล้วก็ได้คิดว่าบัดนี้เราจะลวงยักษ์นี้ ชาวชนบทนั้นจึงพูดว่าดูก่อนยักษ์ ถ้ากระนั้นแม้ข้าพเจ้าก็ถึงพระพุทธเจ้า ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เช่นเดียวกัน พอเขาพูดอย่างนี้แล้ว ยักษ์นั้นก็เกิดความหวาดสะดุ้งกลัวร้องเสียงดัง หมุนหมุนตัวหนีไปด้วยความกลัว การระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ ย่อมเป็นการห้ามภัยและอุปัทวะอันตรายในโลกนี้ นำมาซึ่งสวรรค์และพระนิพพานในโลกหน้า สมจริงตามคำที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า คำว่าพุทโธนั้นนำความกลัวมาให้แก่ อมนุษย์ทั้งหลาย นำความบันเทิงทุกเมื่อมาให้แก่ คนภักดีต่อพระพุทธเจ้า เป็นไปเพื่อความพินาศแห่งอุปัทวะอันตรายทั้งปวง เป็นยาทิพย์อย่างประจักษ์ เป็นทิพมนต์ เป็นมหาเดช เป็นมหายัน เป็นมหาอัศจรรย์ เพราะฉะนั้น ยักษ์ร้ายนั้น เห็นชาวชนบทนั้นแล้ว ยักษ์ร้ายนั้นเห็นชาวชนบทนั้น ตั้งอยู่ในสรณะ ก็มีความหวาดเสียวและถึงความกลัวขนลุกตกใจ ครั้นเห็นแล้ว จึงหมุนตัววิ่งไปเหมือนความมืดเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น และเหมือนปุยนุ่น ปุยสำลีถูกลมแรงพัดกระจายไป ความทุกข์ใดเกิดแต่พระราชา โจรศัตรูยักษ์เปรตเป็นต้น มนุษย์ผู้ไม่อยากได้ความทุกข์นั้น พึงถึงสรณะสามคือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ ต่อจากนั้น ชาวชนบท เห็นอานิสงส์มีคุณมากในสรณคม มีความเคารพรักในพระพุทธเจ้า คิดว่า เราจะถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต แล้วจึงถึงสรณะ เมื่อชาวชนบทนั้นสิ้นชีวิตแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์เหมือนตื่นจากหลับ ด้วยอานุภาพแห่งสรณคมนั้นดังนี้แล ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย แม้ยักษ์ทั้งหลาย เห็นคนที่ถึงสรณะอย่างนี้ ย่อมหนีไปเพราะกลัวมาก เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย จงรักษาศีลและถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ละ กายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริต ชื่อว่าคบสุคติดังนี้แล เรื่องยักษ์ถูกหลอก ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขอยุติ การแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นบุญญานิรัตไสย ขอจงมาช่วยทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย พ้นจากสัพพภัย ประสบแต่สิ่งอันเป็นมิ่งมงคล สมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ ขอให้มีอายุยืนยาว เพื่อที่จะได้อยู่ทำคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป วันนะ ขอให้มีผิวพรรณผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละขอให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆที่จะมาเบียดเบียน อาหนึ่งคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรม นำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร